สวัสดีครับคลิปแรก พูดถึงในตัวของ unit ที่ยกไปนะครับคลิปที่2เรามาพูดถึง บางที่เนี่ยอันมี motor suction อยู่ข้างนอก มีปั๊มลมอยู่ข้างนอกนะครับ วิธีเดียวกันเลยนะครับปิดไฟ นะเบรกเกอร์ปิดเลยนะครับ เบรกเกอร์ปิดเลยนะครับเราก็จะเห็นเป็น motor suck อย่างเงี้ย อันหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะต่อ ท่อ PVC อยู่ ท่อประปานะครับอันนี้ก็จะต่อท่อประปาอยู่คือท่ออย่างเงี้ยครับ วิธีถ้าปลดได้ก็ไขเข็มขัดน็อตแล้วก็หมุนออก นะก็ปลดได้แล้วนะเข็มขัด แต่ถ้าเกิดว่าปลดไม่ได้ ไปตัดใกล้ๆครับตัดใกล้ๆให้สายมันพอต่อถึงนะครับตัดใกล้ๆทั้งสองอันนะครับส่วนสายไฟ นะครับสายไฟเมนอันนึง นะก็ถูกต่อไว้แหละ ก็ตัดไว้ใกล้ๆนะให้เราต่อได้แล้วก็เป็นสายสวิตช์อันหนึ่งสายสวิตช์เนี่ยก็ แป๊บเป็นแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นไปเลย นะครับยกขึ้นไปเลยส่วนปั๊มลมนะครับปั๊มลมก็จะมีอยู่สองอันปั๊มลมส่วนใหญ่จะมีล้อเนาะนะครับ แล้วสายไฟปิดเบรกเกอร์ ปั๊มลมนะหาสายไฟเข้า ให้เจอ ตัดป๊บออกไปเลยนะครับแล้วลมที่เป็นท่อลม ถ้าเป็นท่อทองแดง เราต้องใช้เครื่องมือหมุนออก นะครับหมุนข้อต่อออกจากตรงฟิลเตอร์ ถ้าเป็นท่อ PVC ท่อพลาสติก ก็ตัดได้เลยนะครับตัดได้เลยแล้วก็ยกปั๊มลมหนีไปเลย แค่นี้เองนะครับ นะถ้าเกิดว่าปล่อยแช่น้ำ หลายตังค์ครับ นะเพราะว่า สิ่งต่างๆที่มันถูกน้ำมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า มีโคลนลงไปนะครับ ฉีดน้ำล้างโคลนทีไม่หมดนะเกิดการลัดวงจรได้ นะครับ ข้อสำคัญเตือนเลย ยังไงก็ต้องดับไฟ ดับให้หมดยิ่งดีนะครับไม่ต้องไปเปิดไม่ต้องทดลองนะครับเวลากลับมาถ้า unit แช่น้ำไม่ต้องทดลอง นะครับ คือจบน้ำไปแล้วไม่ต้องทดลองนะครับแต่ถ้ายกได้ก็ทำตามคลิปที่บอกนะครับ